คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะฮะ ก็มาอยู่กับผมที่ช่อง Junz Spin CH x3 นะฮะ ตอนนี้ก็มีงบเข้ามาที่ พันสามร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด bet ไปก่อนแล้วกัน หกสิบ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาดูว่าวันนี้ทุน พันสามร้อย จะปั้นกำไรได้สักเท่าไหร่นะ วันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ซื้อ free spin แล้วกันนะครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ ก็สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ scatter ลงค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ปกติผมเข้ามาเล่นก็ไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวจะไม่คุ้มนะครับ มาตอนนี้ scatter ขาดตัวเดียวนะฮะ จะมาให้หรือเปล่า อ้าว เรียบร้อยจัดไปครับผม อือหือ หนึ่งนาทีรู้เรื่องนะครับ วันนี้มันมาไวนะครับ มา โอเคครับผม มาแบบนี้จัดไปนะครับ มาดูว่าจะฟรีเกลือหรือเปล่านะ ปกติค่าย พี จี มาไวมันไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่นะครับ แต่รอบนี้อาจจะไม่แน่นะ มา อ้าว บึ้มบึ้มบึ้มคูณสิบสองไปครับผม เฮ้ย จังหวะนี้เอาดิ เรียบร้อย สี่พันสอง ครับผม มา ลั่นไหลมารัวๆเลยนะครับ มามาดูว่าดอกนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ อืม ตอนนี้ตัวเลขไหลไม่หยุดเลยนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาว่า ไหล ไหล ยังไงจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะท่านผู้ชมขนาดดอกเดียวนะเนี่ย เอาเรื่องนะครับ มา ตอนนี้เหลือที่แปดหมุนนะครับ เอ้ย เบิ่มเบิ่มคูณยี่สิบสองไป มาก็มาดิครับ อ่า เข้าลายตัวเจ๊ เบิ่ม เบิ่มไปอีกจังหวะนี้ยังไงเพื่อน อือหือ ยิ่งตัวคูณเพิ่มขึ้นยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ตัวคูณเพิ่มมายี่สิบสี่นะ มาดอกนี้ได้เท่าไหร่ โอเค สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก สุดทุกดอก โอเค ลุ้นไปกันต่อเลยนะครับ อ่า จังหวะนี้เหมือนจะสวย ยี่สิบแปด จัดไปพี่น้อง อือ เอวรันปัด รันปัด รันปัด วิกวินดิฮะ โอ้โห ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โคตรจ้าบ อือ มาตอนนี้เหลือที่ห้ารอบนะฮะ ยังมีโอกาสได้ลุ้นอีกนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทุนผมขึ้นมา หมื่นแปดพัน แล้วนะฮะท่านผู้ชม มา โอเค สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับผม มา รุ้นไปกันต่อเลยนะครับ อื้อหือ มาเหรียญสองหมุนสุดท้าย คูณสองไป ตอนนี้เพิ่มคูณสามสิบแล้วนะฮะ เอาหน่อยเพื่อน อ้าว เข้าลายตัว เจ คูณสามสิบสองไป <laughs> เฮ้ย ต่อด้วยลายเข้าปั้นนะครับ ต่อวายมาจัดหน่อยเร็ว โอ้โห เรียบร้อย ไหลไม่หยุดชุดไม่อยู่เลยนะครับ ความบ้าคลั่งของแมวนะ อ้าว เข้าลายใบพัด <laughs> สี่พันแปดสิบ ครับผม หืม จังหวะนี้ดอกนี้โคตรสุดเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ มาดอกสุดท้าย เบิ่ม เบิ่ม คูณสามสิบหก ไป ต่อด้วยลายเข้าปั้นอีกนะฮะ มา ต่อวายมาจัดหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ย เอาว่า โอ้ โอเคครับผม โอ้ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะ มาดูรางวัลรวมกันเลยดีกว่านะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ อ้าว สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ครับผม <laughs> โคตรสุดเลยนะฮะ ขนาดเป็นหกสิบนะเนี่ย โอเค พอเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม ผมเอาทุนเข้ามาที่ พันสามร้อย นะฮะ ตอนนี้กำไร โอ้โห สุดเกินนะ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม